ที่อยากจะให้จับตาดูวันนี้ก็คือผลการประชุม GBC ที่มาเลเซีย
ค่ะ
เราได้ข้อสรุปมา 4 ข้อคุณผู้ชมครับ หลักๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของการวางหมุดชั่วคราวสำรวจเขตแดนเพื่อเราจะทำรั้ว และที่สำคัญก็คือความร่วมมือในการเก็บกู้พวกทุ่นระเบิดต่างๆ ได้ออกมา 4 ข้อบิ๊กเล็กแถลง เราก็เลยต้องไปคุยกับชาวบ้าน โดยเฉพาะชาวบ้านหนองย่าแก้วกับบ้านหนองจาน
ค่ะ
ว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงกับข้อสรุป 4 ข้อ ชาวบ้านเนี่ยบอกเลยว่าเรื่องของการเก็บกู้พวกระเบิดเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ สิ่งที่ชาวบ้านอยากรู้เนี่ยก็คือแผนการทำรั้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง และจะมีการอพยพชาวกัมพูชาที่บุกรุกในพื้นที่ของไทยหรือไม่นะครับ
อืม
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว คุณผู้ชมก็จะเห็นครับเจ้าหน้าที่มีการนำรถแบ็คโฮขนาดใหญ่ เข้าไปในพื้นที่เตรียมที่จะเคลียร์พื้นที่ในการเก็บกู้พวกทุ่นระเบิดเพิ่มเติม หลังผลการประชุม GBC ระหว่างไทยกัมพูชาที่มาเลเซีย เห็นชอบร่วมกันว่าจะมีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนำร่องที่นี่แหละครับสระแก้วเริ่ม 25 ตุลาคมนี้ ขณะที่กองกำลังบูรพาพอมีผลออกมาก็มีการใช้โดรนครับ บินสำรวจดูปฏิกิริยาของชาวกัมพูชาว่าเป็นยังไง
ค่ะ
ปรากฏว่ายังไม่พบความเคลื่อนไหวของมวลชนชาวกัมพูชาแต่อย่างใด ทั้ง2จุดเลยนะครับ ก็คือสงบไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นในภาพก็ยังไม่มีอะไรทีมข่าวเราก็ไปคุยกับชาวบ้านหนองจานค่ะเรื่องของผลประชุม
ครับ
GBC ชาวบ้านส่วนใหญ่จะพูดเหมือนกันเลยก็คือ
ครับ
การซ่อมหมุดวางหมุดชั่วคราวเก็บกู้ทุ่นระเบิดไม่ใช่เรื่องใหม่แต่สิ่งที่เขากังวลกันเนี่ยแล้วก็ให้ความสนใจคือเรื่องของการเจรจากันในรอบนี้สุดท้ายมันจะไปเอื้อต่อการเปิดด่านชายแดนหรือไม่นะคะแล้วก็ประเด็นสำคัญเลยก็คือในที่ประชุมเนี่ยจะมีการพูดคุยเรื่องของการสร้างรั้วกั้นชายแดนหรือไม่อันนี้แหละชาวบ้านเขาสนใจมากและแผนอพยพชาวบ้านกัมพูชาที่มารุกล้ำอธิปไตยให้กลับไปในพื้นที่เนี่ยอันนี้จะเริ่มเมื่อไหร่และแผ่นดินไทยถูกบุกรุกมานานเกือบ50ปีแล้วลองฟังหน่อยค่ะ
ครับ
ไปนี่คือเราลุ้นอย่างเดียวว่าเขาจะพูดไหมเรื่องกำแพง เขาจะยอมรับไหมหรือยังไงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่มีกำแพงด้วยแล้วแผนอพยพด้วยที่จะเอาผลักดันชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้ให้เขาอยู่ในพื้นที่ของเขาเพราะหนองจานนี่เป็นอะไรที่ชัดเจนมากว่าฝั่งนู้นเขาเข้ามาขอใช้พื้นที่
ไปดูผลการประชุม GBC ที่มาเลเซียคุณผู้ชมครับบิ๊กเล็กบินไปตั้งแต่เช้า ประชุมกันอยู่ 2 ชั่วโมงนะครับกับรองนายกและก็รัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชา
ค่ะ
ได้ข้อสรุปร่วมกันประมาณ 4 ข้อสั้นๆแบบนี้คุณผู้ชมครับ 1 ก็คือเห็นชอบถอนอาวุธหนักของทั้ง2ประเทศ แล้วให้พื้นที่กองทัพภาค 2 ไปหารือเพิ่มเติม 25 ตุลาคมนี้ 2 คือเห็นชอบการเก็บกู้ทุ่นระเบิด โดยใช้พื้นที่นำร่องสระแก้วเหมือนที่เราบอกไปเริ่ม 25 เหมือนกัน 3 คือเห็นชอบแผนปฏิบัติการร่วมกันปราบปรามพวกแก๊งสแกมเมอร์ 4 คือเห็นชอบการจัดการพื้นที่หมู่บ้านชายแดนในจังหวัดสระแก้วนะครับ
ฝ่ายไทยและกัมพูชาตกลงจะแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะด้วยการวางหลักชั่วคราวระหว่างหลักเขตแดนที่
ครับ
42 ถึง 47 บริเวณบ้านหนองจานแล้วก็หนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วบิ๊กเล็กยืนยันค่ะการวางหมุดชั่วคราวนี้เป็นเพื่อการสำรวจเท่านั้นแล้วก็จะไม่กระทบต่อสิทธิ์ของไทยเรื่องของเขตแดนทางบกนะคะนอกจากนี้ฝ่ายไทยก็จะเริ่มดำเนินการสร้างรั้วชายแดนในบริเวณที่มีความชัดเจนของเส้นเขตแดนแล้วยืนยันว่ารั้วดังกล่าวจะอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยเพื่อประโยชน์ในการรักษาความปลอดภัยและก็ความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนระหว่างทั้งสองประเทศค่ะ
ครับ ครับ มิฉะนั้นเนี่ยถ้าจะตอบชาวบ้านบ้านหนองยาแก้วบ้านหนองจานเนี่ยคุณผู้ชมครับก็คือจะต้องไปสำรวจแนวเขตแดนและจะต่อด้วยการทำรั้วต่อไป บิ๊กเล็กแถลงเลยบอกเนี่ยเป็นครั้งแรกนะที่กัมพูชายินยอมร่วมมือกับฝ่ายไทยในการลงพื้นที่เดินสำรวจแนวเส้นอ้างสิทธิ์และวางหมุดชั่วคราวที่แน่ชัดมากกว่าเดิมครับก็จะทำให้แต่ละฝ่ายยอมรับขอบเขตพื้นที่ที่เกิดขึ้นตามผลการสำรวจและจะนำไปสู่การปรับการถือครองที่ดินของทั้งสองฝ่ายใช้คำว่าการปรับครองการถือที่ดินแล้วนะครับคุณผู้ชมขณะเดียวกันพอได้ข้อสรุปไปถามนายกอนุทินนะครับวันนี้นายกนัดหมายรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเพื่อทบทวนและเตรียมความพร้อมก่อนที่นายกจะเดินทางไปร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนที่มาเลเซียก็คือ 26-28 นะครับนี่ฮะเป็นการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจพิเศษเอเปกด้วย
ค่ะ
หลายพื้นที่เลยคุณผู้ชมส่วนการลงนามสันติภาพกับกัมพูชาจะต้องมีการขออนุมัติจากคณะรัฐมนตรีหรือไม่นายอนุทินบอกว่าต้องขอประชุมก่อนนะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News